ตอนนี้เราก็ได้แหนบของมิตซูไททันแล้วครับ มิตซูไททันตัวสูงนะครับ เราก็ได้แหนบละ ด้านหน้าจะให้ดูนะครับนี่ฮะเราจะทำการดัดข้างหน้าลงนิดนึงเพื่อให้เขามีช่วงยืดหยุ่นนะครับ ระหว่างแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างเราจะไม่ให้ชิดกันนะครับถ้าเสริมไปโดยที่เราไม่ได้ดัดแหนบตัวนี้ลงนะครับ แหนบจะอยู่ตรงนี้แล้วเวลาปล่อยรถมาเนี่ยแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างเนี่ยก็จะติดกันเลยซึ่งจะทำให้รถเบานั้นแข็งกระด้างนะครับเราจึงทำการดัดข้างหน้าลงนะครับเพื่อให้เขามีช่วงเด้งเพื่อให้แหนบระหว่างตรงนี้นะครับยืดหยุ่นได้นะฮะรถก็จะไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับส่วนทางด้านหลังเราก็จะปล่อยตรงเลยนะครับปล่อยตรงเพราะว่าทางด้านหลังเนี่ยเขามีจุดที่ยืดหยุ่นได้ห่างอยู่แล้วนะครับซึ่งแหนบชุดบนเราใช้ปกติเป็น standard ของเขา นะฮะชุดล่างก็เป็น standard ไปเลยจะเสริมต่อจากแหนบกระดานของเขานะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลูกยางนะครับทำให้รับน้ำหนักได้ไวรับน้ำหนักได้ช้าก็อยู่ที่ลูกยางเป็นตัวปรับระดับนะครับ ประมาณนี้ฮะ เป็นทรงแหนบที่ดัดด้านหน้าลงนะครับ ก็เสริมเหมือนโฟวินทั่วๆไปนั่นแหละครับ คราวนี้ก็เปลี่ยนโช้คด้วยนะครับเปลี่ยนโช้คเป็นแกน 20 มิลใช้โช้ค ออโต้พาร์ทแกน 20 มิลครับ กำลังอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งสำหรับรถตัวสูงนะฮะก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนหรือว่าบอกเพื่อนๆก่อนว่าถ้าเราเสริมแหนบในสไตล์นี้แล้วเนี่ยนะฮะรถจะสูงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเราจะเสริมแหนบไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่รถก็จะสูงขึ้นมากกว่าเดิมไปเท่านั้นนะครับสมมุติว่าเราเสริมแหนบ 20 มิล 2 แผ่น รถจะสูงไปขึ้นไปประมาณ 40 มิลครับประมาณนั้น ก็ 1 นิ้วนิดหน่อยนะครับรถก็จะสูงขึ้นนะฮะ และตอนนี้เราก็ประกอบแหนบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แหนบทางด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะตอนนี้รถยังอยู่บนห้อยนะครับเดี๋ยวปล่อยรถลงมาเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูส่งกันนิดนึง คันนี้ก็มีเสริมแหนบ 20 มิล ข้างละ 2 แผ่นนะครับ แหนบก็ทำการดัดโค้งนะฮะ ทางด้านหน้านะครับ ส่วนทางด้านหลังนั้นเราปล่อยตรง ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปด้วย โช้คเปลี่ยนใหม่เลย เป็นออโต้พาร์ทแกน 20 มิลครับ อยากขับเนิบๆ แล้วก็เปลี่ยนโช้คด้วยครับ เป็นรถยกสูงนะครับ รถตัวสูงรถยกสูง เสริมแหนบก็จะ สูงขึ้นนิดนึง ประมาณสัก 1 นิ้วนิดหน่อยนะครับเนื่องจาก รถยกสูงเนี่ยแหนบเขาจะอยู่บนเพลานะครับซึ่งถ้าเราเสริมแหนบแล้วเนี่ยรถเขาจะสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับว่าอยากจะได้การบรรทุกที่ประมาณเท่าไหร่เราก็เสริมแหนบให้มันพอเหมาะนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับใช้แหนบ20 มิล2แผ่นนะครับเป็นแหนบ20 มิลตรงรุ่น โอเค เดี๋ยวเราก็ใส่ลูกยางนะฮะเดี๋ยวปล่อยรถลงมาก็ใส่ลูกยาง เป็นไททันครับเป็นรถตัวสูง เป็นรถตู้ทึบครับ Mitsubishi Titan ตอนนี้เราก็เสริมแหนบเสร็จแล้วนะครับลองโยกรถกันหน่อย แหนบที่เราเสริมไปให้นะฮะจะให้เพื่อนๆได้ดูทรงนะครับด้านหลังนะครับจะเหลือช่วงเด้งให้นะครับเป็นนิ้วนะฮะคือรถเบาจะได้ไม่กระด้างจนเกินไปนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับเราก็จะมีช่วงเด้งให้เหมือนกันนะครับ ห่างประมาณนี้ครับ นิ้วครึ่งได้นะครับคือการขับรถเบาก็จะไม่กระด้างจนเกินไปนะฮะ เห็นไหมครับ เราจะเปิดช่วงเด้งให้ ประมาณนี้ แต่ว่ารถก็จะสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าใช้งานไปสักพักนึงเนี่ยแหนบชุดบนเขาล้าลงมาก็จะต่ำลงมากว่านี้อีกหน่อยนึงฮะแต่เสริมไปตอนแรกก็ยังดูสูงนะครับ โอเคนี่ก็เป็นรถตัวยกสูงนะครับที่เสริมแหนบ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ทั้งสองด้านนะครับเราจะเปิดช่วงเด้งให้นี่ครับ เสริมแหนบรถยกสูงก็จะประมาณนี้แหละครับให้เพื่อนๆดูฮะนี่ครับก็จะเหลือช่วงยืดหยุ่นให้ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ อู่ปริชาติเพลาลอยยินดีต้อนรับนะครับนี่ฮะห่างเห็นไหมฮะ โอเคขอบคุณมากๆครับใส่เหล็กและแหนบกันบิดเข้าไปด้วยนะครับช่วยป้องกันไม่ให้แหนบบิดนะครับ โอเค ถึงท้ายจะสูงนิดหน่อยเดี๋ยวใช้ไปสักนิดนึงมันก็จะห้อยลงมาครับถ้าแหนบล้านะครับก็จะห้อยลงมานิดนึง โอเคครับ รถก็จะอยู่ทรงนี้นะครับ เสริมแหนบให้กับรถ Mitsubishi Titan ครับเป็นรถยกสูงนะครับ เสริมแหนบข้างละ2แผ่นครับแบกน้ำหนักที่3ตันได้สบายๆแน่นอนครับการันตีให้ แบกได้แน่นอนโอ้โห รถสูงขึ้นมากว่าเดิมประมาณ40มิลนะฮะ แต่ลูกค้าก็ไม่ซีเรียสเราก็เสริมแหนบให้ได้ครับนะฮะ ล้อใหญ่ด้วยนะครับคันนี้เขาจะไปแบกน้ำหนักประมาณ 2-3 ตันนะครับนี่ฮะ อยู่ทรงนี้เลยครับ โอ้โหบึกบึนมากนะครับจะให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะทางด้านหลังนะครับเราก็จะมีช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นให้ของแหนบไม่ชิดกันนะครับ อยู่ประมาณนี้นะส่วนทางด้านหน้านะครับเราจะให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับทางด้านหน้าเราก็จะเหลือช่วงยืดหยุ่นให้เห็นไหมครับ ดังนั้นขับรถเบาก็จะไม่แข็งกระด้างนะครับก็สามารถที่จะยืดหยุ่นได้ตามปกตินะฮะรถเบาจะไม่มีทางแข็งกระด้างแน่นอน นี่ครับรถหนักก็สามารถที่จะรับไหวนะครับ 3 ตัน การันตีว่าใส่ได้ครับลูกยางนั่งเพลาของเขายังอยู่นะครับ รถ ที่เป็นรถยกสูง นะฮะหรือว่าจะเป็นรถโฟวินยกสูงนะครับ เพื่อนๆอยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเราปรับแต่งดูแลให้คันนี้ก็ส่งงานครับให้เพื่อนๆดูส่งนิดนึง ประมาณนี้ครับ